คนรุ่นใหม่ปัจจุบันต้องเห็นใจเขาอะเขาไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงเขาเกิดมาก็รถติดเขาเกิดมาซอยเขาฝนตกก็น้ำท่วมเขาเห็นฝุ่นพิษPM 2.5 ก็เห็นอะไรหลายๆอย่างที่มันเป็นแบบนี้ซ้ำซากอันดับแรกอยากจะบอกว่าเขาจะเลือกใครนั้นไม่สำคัญแต่เขาอย่าทิ้งความเชื่อและความหวังว่ากรุงเทพเนี่ยมันเปลี่ยนได้ ก่อนที่จะประกาศตัวเนี่ยก็เชื่อว่าคนจะรู้จักผมเนี่ยในบางกลุ่มเท่านั้นกลุ่มที่ทำด้านการศึกษาวิศวะหรืออาจจะเห็นเราลงพื้นที่ตอนที่ฝนตกน้ำท่วมแผ่นดินไหวตึกถล่มอะไรอย่างนี้แต่ไม่น่าเชื่อช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราเน้นจะไปลงในชุมชนโรงเรียนอย่างเงี้ยปรากฏว่าในชุมชนเนี่ยมีตั้งแต่วัยรุ่นยันคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าเนี่ยมาขอถ่ายรูปวันที่13เนี่ยก็เป็นวันที่เขาเรียกเปิดตัวคือการเปิดตัวคือเขาไม่เคยรู้จักว่าเอ้สุชัชวีร์เนี่ยเป็นใครคนต้องบอกว่าคนส่วนใหญ่นะครับเพราะงั้นวันเปิดตัวเนี่ยก็ต้องเล่าให้ฟังถึงชีวิตเราว่าเราคือใครชีวิตเราเนี่ยเราผ่านอะไรมาบ้างอันนี้เป็นส่วนสำคัญเพราะก็เรียกว่าเปิดตัว แล้วจากนั้นก็มาเรื่องของวิสัยทัศน์คือก่อนจะมีนโยบายผู้สมัครว่าที่ผู้สมัครต้องบอกก่อนเนี่ยว่าวิสัยทัศน์คืออะไรซึ่งวันนั้นเนี่ยผมส่งสัญญาณชัดเจนว่ากรุงเทพต้องเป็นเมืองสวัสดิการที่ทันสมัยต้นแบบของอาเซียนเพราะงั้น3แกนนี้ชัดเจนเลยก็คือว่าเมืองสวัสดิการแล้วนะยังไงผมเนี่ยต้องอาสาดูแลลูกๆเด็กเล็กๆหรือตั้งแต่คุณแม่ก็ตั้งท้องจนมาถึงผู้ใหญ่และเรื่องทางด้านสาธารณสุขนี่คือชัดเจนจนถึงเรื่องการเดินทางเรื่องปัญหาสิ่งแวดล้อมเรื่องฝุ่นพิษเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยบอกเลยว่าต้องทันสมัยแสดงว่ากรุงเทพจะใช้วิธีระบบโบราณระบบโบราณไม่ได้แล้วเราต้องเรียนรู้การทำงานแบบใหม่ใช้เทคโนโลยีผู้ว่ากรุงเทพเนี่ยนอกจากที่ดูแลเรื่องการบริการประชาชนแล้วต้องพัฒนาเมืองไปสู่อนาคตนะไม่งั้นก็ย่ำถอยหลังอ่ะทีนี้การจะไปอยู่อนาคตเนี่ยเราต้องมีเป้าหมายขององค์กรของเมืองก็ต้องเป็นต้นแบบของอาเซียนไม่ฉะนั้นแล้วเราก็จะสู้สิงคโปร์สู้กัวลาลัมเปอร์ไม่ได้ทั้งที่กรุงเทพทุกอย่างเนี่ยโอ้มันมีความพร้อมมากกว่าทุกการที่เราจะหาเสียงอะไรก็แล้วแต่มันต้องมีศัพท์ที่เขาบ่งบอกเป็นตัวเราหรือทีมเราก็ต้องบอกเลยว่าเปลี่ยนกรุงเทพเราทำได้อ้าวเรานำเสนอแบบนี้แล้วบุคลิกเป็นคนเอาจริงเอาจังทำงานลุยเรียกว่าหนักกับปัญหาเต็มที่เนี่ยเราก็ต้องมาเปลี่ยนกรุงเทพให้ดีขึ้นแล้วก็ต้องตอกย้ำว่าเราทำได้นะเราทุกคนเนี่ยแต่ถ้าเกิดเราไม่เชื่อว่าทำได้ซึ่งเมืองอื่นเขาทำได้กันหมดแล้วเนี่ยเราก็จะย่ำอยู่กับที่หรือจริงๆแล้วก็ย่ำถอยหลัง การที่ต้องยอมสละทุกอย่างเรียกว่าในชีวิตเลยแหละแล้วก็คิดละเอียดพรรคการเมืองโดยเฉพาะพรรคการเมืองที่มีประวัติศาสตร์นานๆเนี่ยไม่ว่าในประเทศไทยหรือต่างประเทศเนี่ยมีขึ้นก็ต้องมีลงมีลงก็ต้องมีขึ้นเพราะงั้นปัจจัยในอดีตเนี่ยมันคงจะให้เรามาคิดว่าอนาคตจะเป็นเหมือนเดิมเนี่ยคงไม่ใช่เพราะมันมีตัวอย่างทั่วโลกว่ามีขึ้นมีลงหรือวันหนึ่งขึ้นเดี๋ยววันหนึ่งก็ต้องลงเป็นเรื่องปกติคนมันก็ไม่ได้จะโชคดีทุกวันนะวันนี้โชคดีพรุ่งนี้ก็อาจจะมีสะดุดอะไรบ้างอีกวันหนึ่งเดินต่อก็อาจจะมีโชคอีกเพราะงั้นนี่ไม่ใช่ปัจจัยที่ผมนำมาคิดที่มาอยู่กับประชาธิปัตย์ข้อแรกก็คือผมเห็นกระแสพลังเปลี่ยนแปลงในพรรคเห็นมีการเปลี่ยนแปลงในพรรคซึ่งวันนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงเร็วมากข้อ2คือให้โอกาสคนรุ่นใหม่ซึ่งไม่ใช่ผมคนเดียวนะยังมี น้องๆที่วันนี้ก็เดินหน้าเข้ามาแล้วเราก็ไม่ได้เติบโตหรือไม่ได้เคยยุ่งเกี่ยวกับการเมืองมาก่อนซึ่งถือเป็นคนนอกได้ให้โอกาสเราข้อ3เนี่ยยิ่งลงพื้นที่ยิ่งรู้เลยว่ามาเดี่ยวๆไม่ใช่คือจะไปบางซื่อจะไม่รู้เราก็ไม่รู้เลยว่าจะไปหวัดดีใครเราไปบางกอกน้อยเราก็ไม่รู้เลยว่าเราจะไปถามใครถึงจะให้คำตอบถึงปัญหาตรงนั้นได้ดีที่สุดแล้วการปกครองในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยนะซึ่งมีระบบรัฐสภาทั้งการเมืองใหญ่การเมืองในท้องถิ่นอย่างกรุงเทพเนี่ยเขามีการ check and balance ในขณะเดียวกันเนี่ยเขาต้องให้ทำงานเป็นทีมถ้าเกิดนายกไม่มีสสเนี่ยวิสัยทัศน์แบบดียังไงนะงบประมาณก็ไม่ผ่านหรือผู้ว่าเนี่ยเราจะต้องเป็นเมืองสวัสดิการที่ทันสมัยต้นแบบของอาเซียนวันแรกเนี่ยแล้วไม่มีสกไปกับเราเลยนะวันนั้นเนี่ยเขาบอกเขาทำตามผู้ว่าไม่ได้เพราะเขาก็หาเสียงอีกแบบหนึ่ง คนรุ่นใหม่ปัจจุบันต้องเห็นใจเขาอะเขาไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงเขาเกิดมาก็รถติดเขาเกิดมาซอยเขาฝนตกก็น้ำท่วมเขาเห็นฝุ่นพิษPM 2.5 ก็เห็นอะไรหลายๆอย่างที่มันเป็นแบบนี้ซ้ำซากอันดับแรกอยากจะบอกว่าเขาจะเลือกใครนั้นไม่สำคัญแต่เขาอย่าทิ้งความเชื่อและความหวังว่ากรุงเทพเนี่ยมันเปลี่ยนได้เมืองที่เขาเจอปัญหาหนักกว่าเราอย่างเช่นโตเกียวเนี่ยฝนตกหนักกว่าเราเยอะฝนตกน้ำก็ไม่ท่วมเขามีรถมากมายรถเขาก็ไม่ติดเขาก็ไม่มีฝุ่น PM 2.5 คุณภาพการศึกษาเรียนฟรีเหมือนกับเราเนี่ยเขาก็ได้คะแนนติดระดับโลกได้คุณพ่อคุณแม่เขาอายุเป็นร้อยปีได้แสดงว่าการสาธารณสุขเขาการดูแลเนี่ยมันทำได้แต่ว่าอยากจะให้เขายังมีความหวังมีความเชื่อว่ากรุงเทพมันเปลี่ยนได้แต่ผมอยากจะบอกว่าผมในฐานะเป็นพี่คนหนึ่งเด็กๆก็เรียกพี่เอ้ว่าอยากจะบอกว่าพี่เอ้เนี่ยขอเป็นตัวแทนเขาเพราะเคยเจอแบบเขามาก่อน